าว My God โอ้โห สัตว์ป่าของเราเยอะแยะไปหมดเลย นี่คือเจ้าเต่านินจา ไปเลยครับ เจ้าเต่ามีเชือกด้วย โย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  ไป และคือ เจ้าหมาตัวต่อไปนะครับ นี่เลย <laughs> โอ้ my god ไปนู่นแล้ว มันมีเป็ดมาด้วย โยโฮ เฮ้ย ไดโนเสารัส นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมานี่แล้วทุกคน มันมาได้ไงวะเนี่ย มันมาปล่อยพลังใส่เจ้าไดโนเสารัส โอเค เจ้าไทรเทอราทอปส์ นี่ ไทรเทอราทอปส์ ยาฮู อุ้ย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 ชนกันแล้วทุกคน และนี่คือเจ้าลิง ลิงครับ ไป เจ้าลิงตีลังกาถือกล้วย ว้าว นี่โชว์ตีลังกาหน่อย นี่ เจ้าช้าง เฮ้ย โอ้ นี่ไง โอ้ สับขาอย่างไวเลย ดูงวงเขาสิ เย่ ไปเลย let's go เฮ้ย มันไปไม่ได้ มันไปไม่ได้ โอเค โอ้ เจ้าหมา a dogs a dogs โอ้ ดูไฟ เย้ มานี่แล้ว มานี่แล้ว a dog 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 อ่าฮ่าไปแล้ว โอเค โอ้ เจ้า T-Rex T-Rex ไดโนเสารัส โยโฮ นี่ตีลังกาไปนู่นเลย โอ้ เจ้าปลานีโม ปลานีโม ไปเลย ปลานีโมวิ่งเลย ว้าว โอ้ my god elephant เยี่ยมเลย โอเคทุกคน <laughs> บายบาย